JZB Studio Presents มังกรหยก ภาคนรกในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะเก่ากว่านั้นแล้วแต่กูจะพากที่มณฑลหำไหลไหหลำเอียกล้วยกับเซียวเหลงต้องกักตัวอยู่ด้วยกันอย่างจำเป็น
เสี่ยวหลงกูชื่อเหลิงไอเด็กเป็ดโอ้โหเสียงพาก
เหลิงข้ามีเรื่องจะถามเจ้า ถ้าจะเรียกแบบนี้ไม่ต้องเคารพกูก็ได้
มึงพูดเองนะอีเหลิง นี่นักร้องคนไหนผอม
ใครเหรอที่ผอม
ตูนบอดี้สลิมวิ่งจนผอม
ออกไปจากบ้านกู
ครับพี่ เมื่อวานข้าทานอาหารแมวด้วย
แล้วไงต่อ
รู้เลยทำไมเรียกอาหารแมว
อ้าวทำไมวะ
รสชาติหมาไม่แดก
บ้านข้าเลี้ยงหมาด้วยนะ
บอกทำไมครับ
บอกให้หมาถาม
อ่ะ อี คนก็สวยไม่น่ากวนตีนเลยบ้านข้าก็เลี้ยงหมาเหมือนกันมันต้องเอาคืน
ก็เรื่องของมึง
อ้าวแล้วกูจะเล่นต่อยังไงเนี่ย
ใต้ทะเลมีฟิตเนสไหม
หน้ากูเหมือนพญานาคเลยไงทำไมอะเจ๊
ก็เห็นปูมันมีกล้าม
สามบวกเก้าได้อะไร
สิบสองไง
เจ้าตอบผิดแล้วนะ
ตกลงมันได้เท่าไหร่
ได้เก้าเพราะเก้ากินสาม
จะไปไหนก็ไปไป แก้วอะไรไม่เต็มร้อย
แก้วเชี่ยอะไรของท่านครับ
แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้วพ่อมึงอะท่าน วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ขับรถอยู่ดีๆ
แล้วไงครับ
มีรถตัดหน้าข้าดิ
เฮ้ยชนเป้า
ก็ได้แค่แก้วเดียวนะ
ขอสองละกันมึงเล่นเชี่ยอะไรกัน
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
เก่าไปไหมเนี่ยปลาเป็นแสนแขนไม่ได้จับ
พูดอังกฤษได้ไหมก็พอตัวอยู่นะสวัสดีตอนเช้า
Good morning
สวัสดีตอนกลางคืน
Good evening
มะม่วงสุก
Friday Mango
กล้วยเชื่อม
Banana Connect
ฟ้าร้อง
Blue Singing
สัจธรรม
Animal Will Do
Are you ready?
No I'm the man มีครั้งหนึ่งข้าไปเมืองนอก ข้าจำได้ว่าข้าไปร้านเพื่อซื้อน้ำดื่มพ่อค้าฝรั่งก็ขายตามปกติข้าน่ะอยากได้หลอดเพราะเป็นคนไม่ชอบยกดื่มแต่ข้าไม่รู้ศัพท์คำว่าหลอด
และเจ้าทำยังไง
ข้าบอกพ่อค้าไปว่า Can I have something to suck พ่อค้ามองหน้าข้าพร้อมกับยิ้มมุมปากและพูดว่าชัวร์ก่อนจะจูงมือข้าเข้าไปหลังร้าน
เขาพาเจ้าไปทำอะไร
หาหลอดให้กูดิมึงคิดอะไรวะ
น้องสาวจีบได้เปล่า
เป็นไงเล่นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
แม่งเงียบว่ะข้าชอบท่านนะท่านอาเดี๋ยวก่อนท่านอา ตอนเนี้ยข้ายังเด็กแต่สักวันข้าก็ต้องโตขึ้นใช่ปะท่านจะต้องรักข้าแน่
รักนะ ไม่มีทาง
น่าลองให้โอกาสข้าสักครั้งหนึ่งนะแล้วข้าโตขึ้นนะข้าจะต้องหล่อและก็เท่จนท่านหลงไหลแน่ท่านอา
แม่งหลงตัวเองไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
ให้โอกาสข้านะ ทุยเชี่ยน้ำลายเต็มหน้ากูแล้ว
เมื่อถึงตอนนั้น เราค่อยมาว่ากันอีกที
ท่านพูดแล้วนะท่านอา
เยี่ยกล้วยได้ออกตามหายาวิเศษที่ทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ข้ากลับมาแล้วท่านอา อืมหล่อไหมล่ะ
มึงเป็นใคร
เอ้าไอ้สัตว์ท่านอานี่ข้าเองเอียกล้วย
ว่าที่ผัวท่านไงล่ะท่านอาข้าบอกเจ้าแล้วไง เราเป็นได้แค่พี่น้องข้าอยากเป็นมากกว่าพี่น้องเป็นพ่อกูไหมล่ะแต่ข้ารักท่านท่านอาฉันคุยกับแกนี่ก็บุญแล้วนะอย่าลืมค่าคุยห้าพันแล้ววันนี้อารมณ์ไม่ดีจะไปทำเล็บเอามาพันสามและจะไปกินข้าวกับพ่อต่ออีกสามพันพ่อมึงกินทองคำหรือไงมีค่าซักผ้าสองพันห้าด้วยนะไม่พอหรอกมั้งท่านพี่จะให้ค่าเท่าไหร่ล่ะคะกูเนี่ยจะมีพอให้มึงไหมเนี่ยเอียกล้วยอกหักเราเป็นได้แค่พี่น้อง
ยืนซึมเศร้ากลางฝนที่มันพรังพรมลงใส่หน้าอายปล่อยน้ำตาให้มันรินไหลบ่อายฟ้าดิน สูญสิ้นแล้วความฮักนาทีสุดท้ายด้วยคำว่าเลิกกันป่านหัวใจของอายถูกคั้นด้วยน้ำมือเจ้ากับเขา หักสองเฮาถึงตอนอวสานเก็บกู้บ่ทันได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวลา
เอียกล้วยข้าเบื่อมากเลยช่วงนี้เจ้าพอมีเกมอะไรแนะนำข้าได้บ้างไหมช่วงที่ต้องกักตัวข้ามีเกมหนึ่งท่านอานั่นก็คือมังกรหยกสองโมบายพบกับโหมดการต่อสู้อันดุเดือดมากมายทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมอีกทั้งยังสามารถชวนเพื่อนที่รู้ใจไปตั้งตี้ตีบอสสุดหนัวพร้อมกันได้ถึงสิบคนอีกด้วยสุดยอดเกม Turn-Based อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันยี่สิบ เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้กับมังกรหยกสองโมบาย